ในความสัมพันธ์เนี่ยคือมนุษย์เราเนี่ยเวลาเรารักกันเนี่ยเราเชื่อใจกันถ้าเราไม่เชื่อใจเราก็ไม่สามารถมาแต่งงานอยู่ด้วยกันใช่ไหมคนเราแต่งงานใช่ไหมเราแชร์ทุกอย่างแชร์ร่างกายใช่ไหมแชร์ทรัพย์สินแชร์อาหารแชร์เงินแชร์ทุกอย่างมันต้องไว้ใจแล้วก็ปัญหาก็คือว่าแน่นอนเราไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่มีปัญหาอยู่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีปัญหาเป็นปมมีอะไรแบบเนี้ยคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยจุดหนึ่งที่เราจะเห็นเลยคือเขาจะเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญานะไม่ว่าทั้งเพศชายหรือหญิงนะคือรับปากไม่ทำหรือเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้คือเวลาเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบไปช้อปปิ้งแบบห้ามใจตัวเองไม่ได้ห้ามใจตัวเองไม่ให้บ่นไม่ได้ห้ามใจตัวเองไม่ให้ดูซีรีส์ถึงเช้าไม่ได้ห้ามใจตัวเองไม่ให้คิดลบไม่ได้คือเวลาเราที่มีปัญหาเนี่ยเราจะห้ามไม่ได้ยั้งไม่ได้ผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งยั้งอวัยวะเพศไม่ได้ก็ไปทำก่อให้เกิดปัญหายั้งคำพูดไม่ได้ยั้งการกระทำไม่ได้นะครับคือคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ฟังดูเหมือนดูดีนะฟังดูเหมือนเป็นคนพูดตรงเป็นคนที่อยากจะทำอะไรก็ทำเป็นคนที่อยากจะทำตามใจตัวเองนะแต่ว่าจิตสำนึกในการเบรกตรงนี้มันไม่มีพอไม่มีสุดท้ายเนี่ยก็จะไปก่อเรื่องอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาแบบว่าโดนทำลายความเชื่อใจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดคือมันเกิดแผลใจถ้าผมติดต่างคือแผลใจคือจุดดำเข้าไปในจิตใต้สำนึกซึ่งแผลใจตรงนี้แหละนานเข้าเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันจะขยายแผลใจเลยมันจะค่อยๆแรงขึ้นแล้วก็สร้างเงื่อนไขอะไรที่มันมากขึ้นนึกภาพว่าเวลาเราถูกมีดบาดหรือเราถูกตะปูตำแล้วเราเราไม่ทำแผลปล่อยให้มันเน่าเฟะแต่ในแผลทางจิตใจเนี่ยเวลามันเน่าเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าแต่เราไม่รู้ตัวมันจะกลายเป็นแบบอารมณ์ที่มันแรงๆมันจะกลายเป็นความกังวลมันจะกลายเป็นอะไรต่างๆเลยแล้วสุดท้ายก็นำไปสู่การทำลายล้างครอบครัวไม่ว่าจะเป็นทำลายคู่ชีวิตทำลายลูกตัวเองทำลายสุขภาพร่างกาย